สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการทำแอนิเมชันเบื้องต้นนะครับ ผ่านโปรแกรม Adobe After Effects นะครับตอนนี้ผมใช้เป็นเวอร์ชัน6 นะครับ เป็น Adobe After Effects CS6 นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องimport ไฟล์เข้ามานะครับ โดยการคลิกขวาที่หน้าโปรเจกต์นี้กด import ไฟล์แล้วจะเป็นไฟล์ที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ ก็คือ เราดึงไฟล์ที่เป็นรูปที่เราใช้ขึ้นมาในตรงนี้เดี๋ยวหาเป็นรูปคนแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเราต้องสร้าง composition นะครับ เป็นการกำหนดเวลาว่าตัวเนี้ยว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวอย่างสัก 15 วินาทีนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นความละเอียดหน้าจอนะครับ อันนี้ความเป็นความกว้าง อันนี้เป็นความสูงนะครับ อันนี้มันเป็น ratio มันเป็น 16:9 นะครับ เป็นขนาดจอทั่วไปของ wide screen อันนี้เป็น 1920 คูณ 1080p นะครับ อันนี้เป็น frame rate นะครับ frame rate ทั่วไปอยู่ประมาณที่ 24 ถึง 29 นะครับ ก็คือเฟรมเนี่ยจะเป็นหน่วยต่อวินาทีนะครับ คือในโปรแกรมเนี่ยมันจะไม่ใช้หน่วยมิลลิวินาที แต่จะเป็นใช้เฟรมต่อวินาทีนะครับ ก็คือ 24 เฟรมมี 1 วินาทีนะครับ เรากดโอเคนะ อันนี้เป็นเราปรับ background ก่อนครับ เพราะว่าตรงนี้ไฟล์ที่เราเอามาเป็นไฟล์สีดำนะครับ ให้เราปรับ background เป็นสีขาว กดโอเคนะครับ เราก็สามารถดึงลากอันนี้เข้ามาได้เลยนะครับ มันจะเข้ามาอยู่ในไทม์ไลน์ตรงนี้ การทำแอนิเมชันนะครับ เราสามารถการทำแอนิเมชันเนี่ยมันหมายถึงว่าการทำการเคลื่อนไหวนะครับ แต่ว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยใน Adobe After Effects เนี่ยมันทำได้หลายวิธี มีทั้งการค่อยๆขึ้นมาของภาพ การขยับของภาพ หรือแม้กระทั่งการหมุนนะครับทำได้หมดเลยโดยการกดคลิกตรงนี้นะฮะ แล้วกด transform เราต้องสร้าง keyframe ขึ้นมาก่อน ก็คืออันนี้ opacity เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความจางของภาพนะครับ ก็คือความโปร่งแสง rotation นะครับ rotation ก็คือการหมุนของภาพ อันนี้เป็น rotation scale ก็คือขนาดของภาพนะครับ เราสามารถย่อขยายได้ position ก็คือตำแหน่งนะฮะ ไอ้ส่วน anchor point เนี่ยจะเป็นจุดศูนย์กลางของภาพนะก็คือไอ้ตรงจุดตรงเนี้ยจะเป็น anchor point ก็คือเราสามารถปรับได้ว่า anchor point จะอยู่ตรงไหน ส่วนวิธีการทำแอนิเมชันนะครับ ให้เราติ๊ก keyframe ก่อน สมมุติว่าผมต้องการให้ไอ้ตัวละครตัวเนี้ย ตัวละครที่เป็นตัวขี้โกงอ่ะ ขยับไปทางขวานะครับ ตอนตั้งแต่วินาทีที่0นะครับ วินาทีที่0เนี่ยผมจะให้มันอยู่ตรงนี้ เรากด keyframe ขึ้นมาก่อนครับ แล้ววินาทีที่2ครับ ผมจะให้มันมาอยู่ตรงนี้ ลากเลยครับ แล้วเราลองเล่นดูครับ มันจะเกิดเป็นแอนิเมชันแล้วครับ ในขณะเดียวกันครับ เหมือนกับ opacity แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับ คือผมติ๊กตรงนี้ เป็นผมปรับเป็น 0% นะครับ แล้วก็วินาทีที่ 2 เป็น 100% ครับ ภาพมันก็จะค่อยๆขึ้นมา โอเค และอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่ สมมุติว่าเราสร้างขึ้นมาแล้วพื้นหลังเราไม่พอใจนะครับ เราใช้เอฟเฟกต์ ramp กับ ตัวพื้นหลังได้เพื่อไล่ gradient tone นะครับ เราสามารถสร้างพื้นหลังขึ้นมาใหม่ได้ครับ คลิกขวาในไทม์ไลน์นะฮะ คลิกขวากด new แล้วก็ solid นะครับ อันนี้จะเป็นสีพื้นหลังใหม่ สมมุติว่าเราไม่ต้องการสีอะไรที่มันแปลกแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ก็คือเป็นสีโทนเรียบๆ เราสามารถเลือกได้ตรงนี้นะฮะ โอเค ปึ๊บ อันนี้จะเป็นสีแดงตามปกตินะครับ คือแต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยใส่ ไล่โทนขึ้นมานิดนึงนะครับ โดยการมาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ ramp เข้าไป ลากลงไปใส่เลยครับ มันจะเป็นการไล่โทนนะฮะ สังเกตว่ามันจะเป็นการไล่โทนแบบ Photoshop นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบนี้เรายังไม่พอใจอีก เราเปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็น ramp shape นะครับ เปลี่ยนเป็น radial ramp ครับ มันจะเป็นลักษณะของวงกลมที่เกิดจากเป็นการไล่โทนจากกึ่งกลางนะฮะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้แล้วก็ขยายความฟุ้งของตรงกลาง สมมุติว่าตรงนี้ผมต้องการตรงนี้เป็นสีขาวนะฮะ อย่างในคลิปแอนิเมชันที่เราทำไปเนี่ย ผมจะทำแบบนี้นะ จะเป็นตรงกลางสีขาว ด้านนอกจะเป็นสีเทา มันจะได้สีออกนวลๆหน่อยฮะ แล้วก็อีกอันนึงนะฮะจะเป็นการใส่เทค ลงไปนะฮะใส่คำพูด ลงไป เราสามารถกดคลิกตรงนี้ ไอ้ horizontal type 2 นะครับ หรือเรากด Ctrl T ก็ได้ แล้วมาคลิกหมุนที่หน้าจอ ให้เราหลีกเลี่ยงการ ลากแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ กำหนดพื้นที่ของ text ให้เราใช้การคลิกไปทีเดียวพอ มันจะไม่มีกรอบขึ้นมานะครับ เวลาเราพิมพ์เนี่ย แล้วเราต้องการปรับขนาดเนี่ย เราก็ไปปรับขนาดที่ตรงนี้ได้ มันจะสะดวกกว่าที่เราต้องมานั่งย่อขยายนะฮะ เพราะถ้าเกิดเราย่อตรงนี้เนี่ย มันจะไม่มีผลกับสเกลตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเราไปย่อขยายตรงนี้แทนนะครับ มันจะไปเกี่ยวข้องกับสเกลตรงนี้ฮะ ซึ่งบางทีมันจะทำให้เสียสเกลของภาพ เพราะภาพเนี่ยได้มามันจะเป็น 100% อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราขยายเยอะพิกเซลมันจะยิ่งแตกครับ แบบนี้ฮะ แล้วก็การทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมลองปรับสเกลให้ดู ถึงวินาทีที่2เป็นแบบนี้ฮะ แต่พอถึงเวลาเราก็ไม่สามารถตั้ง keyframe ของขนาดของ text ได้นะฮะ ต่อมาเราต้องการถ้าเกิดเราต้องการให้ text มันขึ้นมาแบบในรูปแบบของ cut to นะฮะ cut to จะเป็นรูปแบบให้ขึ้นมาแบบทันทีนะครับ แบบนี้ คือไม่มีการปรับ opacity ไม่มีการปรับอะไรเลยครับ ผมก็แค่ย้ายทำลายตรงนี้ฮะ ให้มันขึ้นมาณเวลาตรงนี้ผมต้องการนะครับ เวลาหายไปก็เหมือนกันครับ ผมก็แค่ดึงมันกลับเข้ามา มันก็จะหายไป เหมือนที่อยู่ในคลิปนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการปรับ edit position นะครับอย่างสมมุติใช่ไหมครับถ้าคลิปนี้ผมทำไว้ 15 วิถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดถึงเวลาเนี่ยเราต้องการแก้คือ 15 วิเนี่ยมันไม่พอ ให้เราคลิกขวาตรงนี้ฮะ แล้วก็ composition setting ครับ แล้วก็ปรับเวลาตรงนี้ได้ฮะตรงนี้นะครับก็คือหน่วยตรงนี้เป็นเฟรม ตรงนี้จะเป็นวินาที อันนี้เป็นนาทีนะครับ อันนี้จะเป็นชั่วโมง เราปรับได้เราต้องการกี่นาทีกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ แต่ส่วนมากเนี่ย After Effects เนี่ยจะทำหน่วยเป็นไม่เกินนาทีนะครับ เพราะว่าขั้นตอนในการ render เนี่ยมันค่อนข้างนานสมมติตรงนี้ผม 15 ใช่ไหมครับ ผมต้องการเป็น 18 วิ โอเค ขยายขึ้นมาแล้วครับ เป็น 18 จากตอนแรกมีแค่ 15 นะครับ พอต่อมานะครับ เราได้ไฟล์ที่เราต้องการแล้ว เราก็ไป render ครับ โดยการกดที่เราต้องเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ แถบสีขาวตรงนี้เนี่ยเป็นการกำหนดช่วงเวลาที่เราต้องการ render สมมุติว่าเราต้องการ render แค่ 4 วิเราก็เลื่อนมาแค่ 4 วิครับ มันก็จะ render แค่นี้ แค่ 4 วิที่เราเลือก แต่ถ้าเกิดเราต้องการ render หมดเลย เราก็ครอบไปหมดเลยนะฮะ แล้วก็กดที่ไฟล์นะครับ export นะฮะ แล้วก็กด add to render queue ครับ ตรงนี้จะเป็นการปรับค่าของไฟล์วิดีโอที่เราจะเป็น output นะครับออกมา เรากด lossless นะครับ ตรงนี้ เราอันนี้เป็น format ก็คือเป็นชื่อสกุลไฟล์นะครับ เราต้องการแบบไหน อันนี้ผมใช้เป็น H.264 นะครับ ก็คือหรือไฟล์ MP4 ที่มีภาพขนาด 720p นั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นvideo output ก็คือเป็นข้อมูลต่างๆนะครับ ว่าสีจะออกแบบไหน depth on fill จะให้ออกมาแบบไหนนะครับ อันนี้เป็น resize ครับ ก็คือขนาดที่เราต้องการ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้วิดีโอมันออก 720 นะครับ เราต้องการให้วิดีโอแค่ 420 เอ้ย 480 ก็ได้นะ นี่ครับ มันจะกลายเป็น 853คูณ480 แต่ถ้าเกิดเราต้องการ 1980 ก็ได้ หรือเป็น 1024 1280 นะครับ ได้หมดเลย อันนี้เป็น audio output นะ ถ้าเกิดเราใส่ไฟล์เสียงเข้าไปในวิดีโอแล้วเนี่ย เราต้องกดติ๊กตรงนี้ด้วยเพื่อให้เสียงที่เรา export ออกมามันมีนะครับ อย่างอันนี้ผมไม่ได้ใส่ไว้ ผมกดโอเค output to นะครับ ตรงนี้เป็นการเลือกขึ้นมาว่าเราจะไฟล์ที่ output ที่เราออกเนี่ย จะไปออกอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ผมออกไว้หน้าจอแล้ว ตรงนี้เป็นการตั้งชื่อของเรานะฮะ ผมว่าเป็นชื่อนี้นะครับ แล้วกดโอเค ส่วนตรงนี้นะครับ อีกหน่อยหนึ่งก็คือ render setting ตรงนี้นะฮะ ที่เขียนว่า best setting ก็คือมันจะปรับค่าให้มันเป็น best ทั้งหมดเลยครับ เป็น full HD full เสียง full ทุกอย่างนะฮะ นี่ครับ ดูจากตรงนี้ ไซส์ 1980 ไม่มีการใช้ proxy นะครับ ถ้าเกิดเรากดตรงนี้ทีเดียวจบเลย เนี่ย เราสามารถปรับได้ เสร็จแล้วเราก็กด render นะฮะ เราก็ต้องออกจาก render จากหลอดเขียวๆเนี่ยจนจบนะ จะมีเสียงขึ้นมา ก็คือเรา render เสร็จแล้ว มันก็เป็นการกระบวนการจบการทำงานครับ ขอบคุณมากครับ